อร่อยจริงๆ
นอกจากคุณจะบอกว่าตอนนี้อากาศสุดยอดเลยนะ ตอนนี้บรรยากาศดีไหมชิลแล้วอะ
ดีมากเลยค่ะ อากาศแบบว่าดีนะ ดิฉันเป็นคนอีกคนนึงเลยนะ ที่ค่อนข้างปลื้มหน้าหนาวเพราะอะไรทราบไหมคะ
ค่ะ
ยิ่งนะ สมมุติว่าคุณมีแฟนอะเวลาอากาศมันร้อนๆอะมาใกล้ๆคุณรำคาญไหม
ตัวเหนียวหนึบเลยเนาะ
รำคาญไม่เท่าไหร่บ้านไม่มีแอร์นอนบังพัดลมเราอีกไอ้พวกใหญ่ๆไม่ชอบลดความอ้วนขาใหญ่ตัวหนาเปิดตูดเบิ่มอะไรพวกนี้ค่ะ อันตรายมาก แต่พอเข้า
อันนี้ว่าใครคะ
ทั่วไปผู้หญิงทั่วไปดิฉันเองก็เป็นแต่ว่า
อ๋อ เหรอ นี่ไงเมื่อคืนไปนอนที่ห้องไงก็เลยว่าอย่างงี้ใช่ไหมแค่บังพัดลมนิดเดียวอะไรอย่างงี้
ถ้าพูดถึงหน้าน่ะ เปล่า ก็ค่ะ
ถามนิดนึงนี่คุณมาพัทยา
เดี๋ยวสิพูดถึงเรื่องนี้ก่อนถ้านะนี่คุณดิฉันคุยคุณชวนดิฉันคุยเองนะเรื่องหน้าหนาวเนี่ยแล้วคุณก็เปลี่ยนเรื่องปุบปับ
พูดมามา เอาโอเคมาก็คุณมาว่าดิฉันไงไม่ได้หรอก
นะฮะนี่ทำรายการไม่มีสคริปต์เป็นแบบเดียวนะอยู่ดีๆนึกจะไปไหนก็ไป
มา ได้เอามา
ถ้าสมมติหน้าร้อนเมื่อสักครู่นี้โอ้ยห่างๆแต่ที่ชอบหน้าหนาวเพราะว่าเวลาหน้าหนาวเนี่ยคนก็จะใกล้ชิดกัน
ค่ะ อืม
นะ อบอุ่นความสัมพันธ์ก็จะแน่นแฟ้นเขาบอกว่าการกอดนะคะท่านผู้ชมเป็นสิ่งที่แสดงความรักได้ดีที่สุดไม่ได้ว่าคุณจะต้องเป็นคู่รักหรืออะไรนะคะการกอดเนี่ยสังเกตเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นการกอดเนี่ยดีจริงๆแล้วหน้าหนาวตอนนี้คุณต้องมาหาดเทียนค่ะบรรยากาศแบบน่ากอดจริงๆดี
อบอุ่น บรรยากาศดีแล้วก็ที่สำคัญเนื้อที่กว้างนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาปรับเขาเรียกว่าพื้นใหม่นะคะก็เป็นพื้นไม้เรียบแล้วก็สามารถจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์แล้วก็โต๊ะแบบว่าเยอะรองรับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะร้านที่มีรูปโฉมใหม่ดิฉันไปชิมห้องน้ำมาแล้วค่ะท่านผู้ชมห้องน้ำก็เปลี่ยนรูปโฉมใหม่ด้วยโอ้โห
เปลี่ยนใหม่หมดเลยแต่ว่างั้นเถอะใคร่ที่เคยแบบว่าเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะคะก็ลองเข้ามาชิมลิ้มลองรสชาติเดิมๆของอาหารนะคะแต่ว่าเปลี่ยนลุคใหม่ของร้านนะคะแล้วก็แต่ราคาเดิมนะ
เป๋ไรค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วก็มีโดดเด่นมานะคะเรื่องมะกรูดนี่แหละแหมจะทานทั้งทีก็ต้องเลือกทานอะไรที่ให้ผลตอบแทนกับชีวิตสักนิดนึงนะคะคนเรา
นี่ถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงได้ไหม
ว่าค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วนี่คุณมาพัทยามาทำไมคะเนี่ย
อ๋อเมื่อวานนี้มีงาน ที่แหลมฉบัง
ค่ะ
ค่ะก็เลยมานอนกับคุณกุ๊กไก่ที่พัทยาคิดถึง
ช่วงนี้มีงานอะไรบ้างไหนลองพูดถึงผลงานหน่อยเพราะว่าล่าสุดเนี้ยค่ะเราไปถ่ายที่ร้านไทยซุปเปอร์คลับนะคะตรงนั้นก็จะไปเจอคุณแบงค์คุณเจนนิเฟอร์แบงค์
ก็เลย ค่ะ อ๋อคุณเจนนิเฟอร์แบงค์โอ้ยมาด้วยเหรอ
แล้วก็จะ มาสิ
มากับใครอ่ะ
คุณเจนนิมากับพิงกี้
ว้าวเลือกคู่ควงที่ดีมากเป๊กมาคนเดียวมาดูเมื่อวานนี้มางานที่แหลมฉบังค่ะแล้วก็วันนี้เลยมาดู
นี่ แล้วตอนนี้คุณ
location เพราะว่าละครที่เป๊กถ่ายเนี่ยนะคะใกล้จะ on air แล้วนั่นก็คือเรื่องกี่เพ้านะคะหลังจากจบเจ้าชายในสายหมอกนะคะเป็นละครหลังข่าวทางช่อง3สามารถติดตามได้นะคะไปปลายเดือนนี้แหละก็เลยเห็นว่าสนใจมันมีฉากหนึ่งที่
ว้าว
พี่ชายของพระเอกเนี่ยรถคว่ำค่ะก็คือจำเป็นต้องใช้ทางขึ้นเขา อาจจะต้องมาถ่ายที่พัทยานี่แหละ
ว้าวนี่มีฉากนึงอยู่ในพัทยาด้วย
ค่ะก็เลยมาดู location อาจจะมีค่ะเดี๋ยวต้องมาดู location กันอีกทีหนึ่งว่ายังไงอะค่ะก็
แล้วนอกจากงานละครตอนนี้มีงานพิธีกร
5 4 3 2 โชว์ค่ะก็ยังติดตามได้อยู่นะคะถึงแบบบางอาทิตย์ ไม่เห็นแวบแวบแวมแวมก็คือช่วงนั้นก็คือไม่ว่างให้คิวเขาแต่ว่าเพิ่งไปถ่ายมาล่าสุดใน4เทปก็สามารถติดตามได้ทั้งเดือนเลยน่าจะเป็นเดือนหน้านะคะ5432โชว์แล้วก็ทาง
ถ่ายละครเยอะเนาะ
True Vision 66 นะคะ3รายการรายการนั่งเทียนเพ้นข่าวรายการก๊วนป่วนซ่าแล้วก็รายการเด็กทีเด็ดยังอยู่เหมือนเดิมค่ะถ้าเกิดใครติด True แต่แหมอยู่พัทยานะติด True ไหมติดเคโสพลน่ะดีอาจารย์ยศก็ใจดีติดไปเถอะ
แน่นิดนึงนะ
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือมีงานประจำรับงานอีเวนต์ด้วยไหมคะ
ค่ะ รับโอ้ยรับโลดเลยค่ะอีเวนต์ใครจะแต่งงานลูกบวชรับหมดเลยค่ะ
งั้นบอกเบอร์เลยค่ะ
080ค่ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อน โทรได้เฉพาะอีเวนต์นะคะถ้าจะโทรจีบแล้วก็ให้รีบโทรนะคะ <laughs> ล้อเล่นนี่อีเวนต์นะคะ080 555 4666ค่ะ080 555 4666จำง่ายโทรง่ายติดง่ายค่ะ
นี่นะคะคนนี้นะคะเขาบอกว่าขอบอกนะคะ confirm เรื่องความมันการันตีนะคะเดี๋ยวไว้คราวหน้านะคะถ้าเกิดคุณเป็กกี้มาโชว์ที่พัทยาเดี๋ยวฉันขออนุญาต
ค่ะ ถ้าอยากเจอเป๊กไม่ยากเลยหาดเทียนเนี่ยเป๊กมาบ่อย ไม่แน่มาค่ำคืนไหนอาจจะเจอเป๊กนั่งชิวๆขึ้นไปแจมร่วมสนุกร้องเพลงมาบ่อยมากค่ะหาดเทียนเพราะว่า
แต่ขออนุญาตแล้วนะ
ติดใจในรสชาติอาหารค่ะ
ถ้ามาโชว์ที่พัทยาขออนุญาตไปถ่ายทำนิดหนึ่งได้ไหมขอเก็บภาพนะคะ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวฝากด้วยพี่น้องชาวพัทยาค่ะถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบนะคะเสียงหัวเราะ ความสนุกสนานชอบดูก๊อปปี้โชว์เป็นแฟนคลับตีสิบวันที่4พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ เรามีคอนเสิร์ตดีๆนะคะเป็นคอนเสิร์ตยายแหววค่ะนะคะแต่ว่าก็ส่วนใหญ่เป็นทีมตีสิบแหละ
ค่ะ
ที่ไปทำนะคะแล้วก็ยังมีพี่ปุ้ยมีหลายคนมากๆมีคุณกลิ้งดารามีเจ๊แบงค์มีคุณก๊อตซูซี่
คือเขาเรียกว่ายกทีมงานตีสิบนะคะที่แบบดังๆเลยขอบอก
ใช่ สิ่งที่คุณจะเสียอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับพี่น้องชาวพัทยานั่นก็คือเสียค่าน้ำมันรถไปเพราะว่าตั๋วฟรีค่ะเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะคะเราไม่ได้ทำคอนเสิร์ตแบบว่าไร้สาระหรืออะไรเราทำเพื่อสร้างพระพุทธสิงหไกรสรพระสมัยสุโขทัยเมื่อประมาณ700ปีที่แล้วค่ะเราก็ไปร่วมทำบุญนะจิตใจจะได้ผ่องแผ้วนะคะ
ฟรี ใช่ วันอาทิตย์ค่ะวันที่ 4วันอาทิตย์เกิดใครว่างนะคะ
ค่ะ ใกล้ถึงแล้ว
ก็ไปเลยหรือว่า
ค่ะ
อยากจะสำรองจองโต๊ะคือแบบว่าบอกวัตถุประสงค์ว่าอยากไปถามสถานที่ก็โทรได้เบอร์ตรงนี้นะคะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะรับ
ค่ะ โทรได้กรุงเทพนะคะปอกุ้งเผานะคะที่กรุงเทพ
บอกกุ้งเผาปิ่นเกล้านั่นเอง
ค่ะ
นะคะไม่ยากเลยอุ้ยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญ
ยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะงั้นไปแล้วเนาะเราสองคนเพราะว่า
ค่ะ
ใต้ร่มแบบนี้อาหารมาวางอย่างนี้จะปล่อยให้คุณหิวไม่ได้แล้ว
ต้องทานแล้ว ก่อนจะไปเนี่ยเป๊กนิดนึงอ่ะมันเป็นความในใจของเป๊ก
อะไรอ่ะ
เป๊กอยากฆ่าผู้หญิงสวย ให้หมดทั้งโลก แต่ถ้าเป๊กทำอย่างนั้น เท่ากับว่าเป๊กก็ต้องฆ่าตัวตายนะสิ
ท่านผู้ชมคะไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อมอง มองทะเลมืดสลัว ลมทะเลพัดน่ากลัวจริงนะเสียงคลื่นสาดซัดเป็นเกลียวเกลียวกระจาย หาดทรายสายมากมายไกลสุดตา เรามองไปที่ขอบฟ้างามนักหนา หาคำชมชมทะเลไม่นายเลย หากใจเป็นเช่นทะเล นั้นคงรวนเรเดียวดีเดียวบ้า ทะเลนั้นงามนักหนาแต่ก็แฝงไว้ ด้วยความน่ากลัว เมื่อมองทะเลมืดสลัว ลมทะเลพัดน่ากลัวจริงนะ เสียงคลื่นสาดซัดเป็นเกลียวเกลียวกระจาย ทะเลนั้นมีมนต์ขลังเหมือนมีพลังให้เกิดรักได้ ชวนกันไปเดินหาดทรายความรักเกิดได้ ไม่รู้ตัว เมื่อมองทะเลมืดสลัว ลมทะเลพัดน่ากลัวจริงนะ เสียงคลื่นสาดซัดเป็นเกลียวเกลียว